สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Stranded Deep part ที่โอ้จำมาได้แล้ว <laughs> มันนานซะเหลือเกินนะครับนานจนมันเลอะเลือนแล้วครับ ตอนนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ เล่นไม่นานแล้ว นะครับ part นี้เนี่ยผมก็ลองมาดูนะอาจจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมี action การตายนะครับ เพิ่มมาทำไมนะฮะ เพิ่มมามันแบบ นะแบบว่าออกท่าทางนะครับในการตายเช่นแบบเอื้อชูมือแล้วก็บอกช่วยเขาด้วยแล้วก็ตายอะไรประมาณนี้ครับ นะเป็นการออกท่าทางมือครับ ซึ่งก็ <laughs> นะมันไม่จำเป็นสำหรับผมครับเพราะว่าผมคงจะไม่ตายแบบง่ายๆหรอกนะครับลองดูดิครับ สภาพน้ำอาหารพร้อม เพียบเลยโอเค รู้สึกต้องเติมน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันเหือดแห้ง นี่ครับหนัง <laughs> หนังจระเข้แต่ว่ามันเพิ่มได้น้อยกว่านะครับ มันเพิ่มได้น้อยกว่าไอ ไหดินเผาครับนะไหดินเผาผมขอเรียกมันว่าไหเลยแล้วกันนะครับมันเป็นคล้ายๆไหอะนะก็ต้องเรียกไหเลยครับ โอเค วางไว้ตรงไหนดีครับ พื้นที่มันเต็มแล้วเนี่ย ผมกะว่าจะวางเอาไว้รอบๆนะครับแต่ว่ารอบๆมันเต็มซะแล้วอ่ะ งั้นต่อก๊อก2ครับตรงนี้เลยเว้นเอาไว้ช่วงหนึ่ง นะฮะ โอเคแล้วก็มาต่ออีก เนี่ยแล้วก็ต้องไปหาเพิ่มครับ <laughs> คลังอาวุธ คลังสินค้าเป็นไงครับ อย่างนี้เลย ผมอยากเช็คดูก่อนครับว่าผมมีหนังเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับจะได้ไปล่าตามที่จะเป็นนะครับโอเคไหนดูดิ ล่าจระเข้เอ้ยฉลาม <laughs> ล่าฉลามนะครับ หนังมีอยู่3ครับไม่เยอะแล้วแหละ เอ้ยแต่ว่า หนังมันก็เอามาคาเป็นเชือกใช่เปล่า เชือกเราก็มีเยอะนะ แต่ก็ไม่แน่ครับในอนาคตนะในอนาคตก็อาจจะแบบว่ามีให้คราฟอะไรที่เยอะกว่า4ชิ้นแน่ๆนะคิดว่านะครับ โอเคมาดูช่องคราฟนะว่าเราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง อาจจะมีของมาใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าผมอ่านพลาดไปอ่ะรายการอัปเดตของอ่ะนะครับผมอาจจะอ่านพลาดไปก็ได้ ไหนดูซิ ไม่มีครับ ไม่มี โอเคเอ้ยเดี๋ยว ผมว่านะเราควรจะเริ่มสร้างหลังคาได้บ้างแล้วนะครับ <laughs> หลังคาครับรู้สึกมันน่าเศร้าเหลือเกินครับมีบ้านแต่ไร้หลังคา นะฮะนี่รูฟ หลังคาแบบไหนดีครับดินเผาหรือเปล่าดินเผารู้สึกเราหมดแล้วนะครับหลังคาดินเผาเนี่ย ถ้าเกิดจะให้สวยนะผมคิดว่าควรจะสร้างด้วยใบต้นปาล์มนะครับอ้าว หายเฉย โอเคค้อนอยู่นี่นะครับค้อนมันต้องใช้ในการสร้างนะครับ ใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ ใช่รูฟ นี่นะครับใช้ไม้สติ๊ก4 จะ craft ดีหรือเปล่า แบบเป็นฟางเนี่ยครับ โอเคเอา craft เลยละกัน นะไม้ stick ไม้ stick อยู่นี่ เอาแบบไหนดีครับเนี่ย ไม่รู้แล้ว <laughs> ยิ่ง sense ในการต่อเติมบ้านผมนี่แย่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าความคิดไม่สร้างสรรค์ อ๋อ นี่ไง เอ้ย กด QE ได้แล้วครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ตอนเล่น ตอนที่ว่ากำลังสร้างบ้านใหม่ๆเนี่ยนะ ผมกด QE หมุนไม่ได้นะครับ แต่พอมาตอนนี้หมุนได้เฉย หอยหลอด เอ๊ะ แบบนี้ล่ะ แบบนี้ครับ งอแจ่มแมว โอเค ขอวางโครงไว้ก่อน <laughs> ขอวางโครงไว้ก่อนครับ และแล้วครับ ต้องรอตั้งหลาย part ครับ กว่าจะสร้างหลังคา เป็นบ้านที่เสร็จสมบูรณ์สักที นะ หลาย part มาก เจ้าคงรอนานแล้วสินะ แต่ไม่ต้องห่วง เอ้า โอเค น่าเป็นห่วงแล้วแหละ ความบรรลัยจะบังเกิด ตกใจนึกว่าหมุนให้มันลงล็อกไม่ได้ โอเค ได้แล้วครับ นะ ส่วนข้างหลังเหรอ แบบนี้จะเป็นแบบไหนวะเนี่ย ต้องลองดูครับ ลองให้หมด เอ้ย เป็นแบบนี้ผมว่ามันสวยกว่าหรือเปล่า แต่ว่านะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว แหวกแนว <laughs> บ้านแหวกแนวครับ มันต้องแตกต่างครับ มันต้องแตกต่าง มีเท่าไหร่ลองให้หมด เว้นแต่ว่าไม้แพลงหมดแล้ว โอเค ช่างมันงั้นเอาแค่นี้ก่อน มาตอกต่อแล้วตอกตอกตอกแล้วก็ตอกตอกตอก โอเค ตรงนี้ด้วย เอ้ย เจ้ย ตรงนี้มัน วงวงโล่งๆไงไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะ ตรงนี้ โอเค โอ้ยดูจะเป็นเหมือนกับสมกับเป็นบ้านมากขึ้นแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่โว่งอะนะ ไม่แบบโล่งเกินนะครับ หรือไม่นะครับ ผมก็อาจจะแก้โดยการลบไอ้2อันนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็วางไอ้ก้อนนี้แทนนะครับ วางไอ้รูปแบบนี้แทนนะ เพราะว่าไอ้รูปแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เห็นโล่งๆตรงนี้ครับ เฮ้ย แต่ว่าผมว่าให้เห็นโล่งๆบ้างก็ดีนะ มันจะได้รู้วันเวลา มันจะได้เห็นน่ะ เห็นแบบวิวอ่ะ เห็นวิวครับ โอ้ เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เคลื่องด้วยค้อน ทำให้นึกถึงเทเลทับบี้ครับ นะ เป็นเด็กโผล่มาครับ <laughs> ใครเคยดูไหมครับ ก็มันเป็นเด็กครับ เป็นดวงอาทิตย์นะครับ โอเค ช่างมัน ไป ล่าฉลามดีกว่า บ่นตั้งนานสองนาน ไฟก็ทิ้งไปด้วยครับ ต้องเคลียร์ของครับ spear gun เอาไปพร้อม มีดแล่เนื้อ นี่ ขาดไม่ได้เลยครับ เอาไว้ยำเนื้อนะครับ ทุยไม่ใช่ มันคนละเนื้อ ตรงไหนเอ่ยฉลามแต่แถวนี้เนี่ยนะผมว่ามันน่าจะเกิดบ้างแหละแถวๆบ้านเราเนี่ย โอเคครับขับเรือครับรู้สึกผมจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านมาหลาย part เลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อ part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ก็แทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลย อันนี้เราจะออกจากบ้านบ้างแล้วนะครับ โอ้โหรู้สึก texture จะ แปลกๆนะเนี่ยออกห่างจากบ้านทีนี้บ้านเละเทะเลย ตรงนี้ผมขอมาเช็คของก่อนละกันนะครับ ผมว่าถึงจะเช็คไปแล้วก็เหอะแต่ว่าก็ ลองอีกทีอะเนาะ ถือมีดเลยครับ ใช้มีดฆ่าหลาม มาดีเฮ้ยตัวผมรู้สึกว่ามันเห็นใต้ท้องทะเลได้กว้างไกลมากขึ้นนะเนี่ย เพราะว่าปกติมันจะเห็นเป็นวงแคบๆนะเป็นแบบเป็นมัวมัวรอบๆอะครับแล้วพอมาครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเห็นได้วงกว้างมากขึ้นนะครับตอนนี้กูขึ้นก่อนจะตายแล้วโอ้ย โอ้ยไอด้วย I love you ไอจอร์ดจอร์ดอยู่ไหนจอร์ดคิดถึงเหลือเกิน อยากกอดอยากสัมผัส รู้สึกจอร์ด <laughs> จอร์ดบอกมึงพูดงี้กูก็ไม่มาแล้วนะกูกลัวอะไรประมาณนี้ครับไม่ต้องกลัวหรอก เราแค่จะแล่เนื้อ โอเค ไปเกาะนู้นดีกว่านะเกาะนู้นผมรู้สึกว่าผมเคยเจอไอ้จอร์ดไล่ล่าอยู่นะครับสักพักเลยแหละ นะตอนนั้นเป็นช่วงกำลังฟาร์มของครับแล้วก็เจอจอร์ดมาไล่ล่านะครับ Hello it's me where are you George อยู่ไหนจอร์ด จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้ทำถังเลยนะครับ ไอ้ที่มันเป็นถัง ถังย่างครับถังย่างเนื้อ นะผมยังไม่ได้ทำเลยครับ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายลำบากครับถังเนี่ย คือจะว่าไงดีครับมันพาลำบากครับ คือจะให้ผมพาไปยังไงครับเอ้ยตรงนี้ นั่นของหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เป็นปูครับผมนึกว่าเป็นของที่ผมทิ้งไว้ ถ้าเกิดเท่าที่ผมจำได้นะผมไม่เคยทิ้งไอ้ผ้านี้เอาไว้นะครับเนี่ย ผ้าแท็บเนี่ยหรือว่ามันเกิดใหม่ครับเนี่ย เกิดใหม่หรือเปล่าตรงนี้ก็เจออีกอันนึงด้วยนะอีกผืนนึงด้วยแต่แถวเนี้ยเมื่อกี้ นู่นไง โอเคเดี๋ยวค่อยไปเอาครับขอมาเช็คก่อนว่าของมันเกิดใหม่หรือเปล่า เพราะว่าผ้าแท็บเนี่ยผมว่าผมน่าจะเอาไปหมดเลยนะที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยนะผมน่าจะเอาไปหมดเลยนะของอ่ะ แต่นี่มันดันยังมาอยู่ครับแสดงว่ามันน่าจะเกิดใหม่มั้งของอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม้สติ๊กไม่เก็บไปครับขี้เกียจเก็บเอ้ยนี่ไง ไอ้เนี่ยไอ้ลูกนี้ก็เกิดครับไอ้คูราฟรุตเนี่ย มันก็เกิดอีกนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเอ้ยเมื่อ part ไหนก็ไม่รู้นะผมมาตามหาไอ้คูราฟรุตกับไอ้คูระไอ้คัววะคู <laughs> นะครับไอ้คัววะฟรุตเนี่ยนะผมตามหามันนะครับแทบจะพลิกแผ่นดินหาไม่เจอครับแต่ว่าพอมาตอนนี้เนี่ยมันเกิดใกล้ๆบ้านซะงั้นเนี่ย ห่างกันแค่เกาะเดียวเองครับเนี่ยตรงเนี้ย เจอแล้ว ก็ผมคิดว่านะครับน่าจะของเกิดใหม่ละมั้งนะครับคิดว่านะ ก็ไม่แน่ใจครับโอเค เราเจอผ้าแท็บก็เก็บเอาไว้ครับเอาไว้สร้างเป็นที่กรองน้ำเพิ่มเติมนะครับหรือว่าของอะไรเพิ่มเติม อัปเดตในอนาคตอะไรเงี้ย นะเฮ้ยลืม save ด้วยฮะก่อนออกจากบ้าน โอเคครับภารกิจไปล่าจอร์จต่อนะครับตรงนี้ผมจำได้ครับมันจะมีเรืออยู่2ลำนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีจอร์จมาป้วนเปี้ยนอยู่ด้วย โอเคเป็นจอร์จตัวเล็กกับจอร์จตัวใหญ่นะครับถัง <laughs> อยากเอากลับบ้านเนี่ยดูดิ แค่ตั้งไว้มันก็จะคว่ำอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยขึ้นเรือตัวเองไม่ได้โอเคขึ้นได้แล้ว อู้จอร์จจะเพิ่งมาตอนนี้นะ อย่ามาที่เผลอละจอร์จลูกผู้ชายเปล่าบอกกูเป็นตัวเมียอ๋อโทษทีแป๊บนึง แล้วขับได้ไหมเนี่ย ขับหล่นไหมครับ <laughs> เฮ้ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะถ้าเกิดเราขับต้านไปเรื่อยๆครับ ขับต้านแล้วก็พากลับบ้านนะโอเคครับภารกิจนี่คือภารกิจพาน้องถังกลับบ้านนะครับ พาน้องถังกลับบ้าน นะครับส่วนเรื่องจอร์จนี่ค่อยทีหลังก่อนก็ได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องทำที่ย่างเนื้อก่อนนะเพราะว่าการวางเนื้อของผมเนี่ยลำบากมากเลยนะครับผมเนี่ยต้องไป ตั้งแคมป์ไฟนะครับแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเอาไปตั้งไว้บนไฟแล้วบางทีมันก็กลิ้งไหลออกมาบ้างนะแล้วมันลำบากกว่ามันจะจัดเข้าที่เข้าทางอะไรได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เลยไป <laughs> โอ้โห โอ้ยอะไรวะอันนี้ต้องพาอย่างนี้ไปเหรอเนี่ย โอเคครับเผื่อบางคนอาจจะบอกนะครับว่าทำไมพี่ไม่ใช้เรือดันล่ะมันดันไม่ได้นะครับผมเคยลองแล้วแหละนะเคยลองแล้วครับ ลองทุกวิธีทางแล้ว นะเอ้ยอีกวิธีหนึ่งก็ยังไม่ได้ลองครับก็คือการว่ายน้ำไปแล้วก็ลากถังไปนะครับ แน่นอนใครจะบ้าทำครับเดี๋ยวโดนไอ้หลามพาไปเด็กหรอก นะ นี่ครับ มันดันไม่ได้ครับเอ้ยดันได้แต่ว่าดันได้แค่นี้ครับ เนี่ยมันก็ติดแล้ว เอ้ย เออใช่มันติดครับเนี่ยฮะมันไม่ไปต่อแล้ว เพราะงั้นวิธีเดียวก็คือเราต้องพามันขึ้นเรือแล้วก็พยายามไปทีละนิดทีละนิดนะครับถ้าเกิดมันหล่นเราก็ต้องพยายามเอามันขึ้นเรืออีกนะครับ แม่งลำบากชิบหายเลย แต่ก็ต้องพยายามครับเพราะว่าเกาะใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับเอ้ยเพราะว่ารอบๆบ้านเราเนี่ยนะครับมันไม่มีถังเลยครับ ผมเลือกเกาะได้โคตรซวยนะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่สร้างบ้านได้ดีนะครับแต่ว่า พื้นที่ drop ของอะ <laughs> ออกจะซวยไปหน่อย แต่ก็ช่างเลยครับคือเกาะดีๆเนี่ยมันก็ต้องมีเสียบ้างแหละนะมีได้ก็ต้องมีเสียครับเคยได้ยินไหมถ้าเกิดเจอคนดีๆก็ต้องได้เสียกันครับทุยคนละได้เสียกันแล้ว เอว่าแต่โอ้ย เอ้ย จะวายครับก่อนดีไหมเนี่ย มันเป็นการลงทุนที่โคตรเสี่ยงนะครับ เป็นการลงทุนที่เสี่ยงสูงมาก ซึ่งถ้าเกิดเราเอาตั้งให้มันอยู่แนวนอนเนี่ยมันก็จะไหลนะครับเพราะงั้นเราเลยต้องให้มันอยู่แนวตั้งครับและการให้มันอยู่แนวตั้งนี่ก็ใช่ว่าจะง่ายๆง่ายโอเคไปต่อ ถ้าเกิดหล่นอีกเดี๋ยวไม่ค่อยมารับแล้วไม่ไหวแล้วนะอีกมันซนเกิน เอ้ยเอ้ยเลี้ยวขวาหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยขับทีละนิดทีละนิดอย่าหล่นอย่าหล่นอย่าเพิ่งหล่น อย่าเพิ่งหล่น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  อย่างโอ้ยยังแม่งคลื่นแรง เอาเชี่ย โอ้ยน้ำหนักมันเอียงไปทางฝั่งขวาเยอะเกินครับ เอียวบ้านกูอยู่นู่น ผิดทางแล้วอดทนไว้ไม่ใช่เกาะนี้เกาะนู้นเกาะนู้นนะเว้ย อีกนิดเดียวเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วไอ้ อดทนไว้ซาร่า จะถึงแล้วซาร่าอย่า ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดอย่ามาทุงด้วยนะไอ้จอร์ดคลื่นด้วยคลื่นด้วย อุตส่าห์เชียร์สุดขาดใจดิ้น ใกล้ถึงแล้วเนี่ยโอ้อะไรวะ พอดีเมื่อกี้มันน้ำหนักเยอะครับทำให้ทิศทางเรือเปลี่ยนนะครับ เลยอาจจะฉลับขวามาหน่อย โอเคครับต้องถอยครับเป็น part ที่โคตรลำบาก กับการมาเอาถัง มาไหม ไม่เป็นไรครับคราวนี้เราล็อกตรงเป้าครับ ตรงเพลงอาจจะมีเอียงไปบ้าง ช่างมันไม่เป็นไรได้อยู่ แปะ แปะแปะเดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะล่มเกินไปแล้ว แปะช่วยด้วยอาม่าอาม่าโอเค วางไม่ได้อ้าว เอ้ยมันวางยากครับบอกเลย การวางมันต้องมีเทคนิคนะครับเทคนิคในการวาง มันเป็นศิลปะขั้นสูงครับ โอ้ยแล้วมันมองเห็นพื้นไม่ได้ด้วยนะแล้วการวางมันต้องวางทางด้านข้างครับข้างใดข้างหนึ่งครับ เพราะว่าพื้นที่เรือเราก็ไม่ได้กว้างมาก นะฮะแล้วการจะวางแรงๆได้อยู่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 แม่งเอ้ย เทคนิคขั้นสูงโอ้ยเทคนิคขั้นสูงนี่ก็มีความเสี่ยงเรื่องฉลามนะครับถ้าเกิดวางแล้วก็เรือโคลงเคลงมากไปแล้วก็หล่นนะครับได้แล้ว แล้วอ้าวอ๋ออยู่นู่นโอเคครับ โอเครีบๆไปครับ แล้วคลื่นมันแรงแล้วแม่งบังเกาะมองไม่เห็นเว้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ จงพาไป แล้วคลื่นแรงครับดูครับมันโคลงเคลงโคลงเคลงจะสายอะไรนักหนาเนี่ย สายเอาโล่เหรอ บอกว่าคงไม่ได้มาผิดเกาะ <laughs> ถ้าเกิดมาผิดเกาะกุลาก่อยนะ ทิ้งไว้กลางทางครับทิ้งไว้กลางเกาะเลยเดี๋ยวเฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว อีกนิดเดียวเราจะถึงแล้วโอ้ที่รักเราพาเธอล่องเรือนี่เธอรู้สึกสนุกไหมถึงแล้วโอ้โหย เราพาถังข้ามมาอีกเกาะได้แล้วโอ้ยเด้งไปนู่นเลย ได้เลยครับโอ้โหยถังที่ใฝ่ฝัน ว่าจะมีติดบ้านไว้สักถัง <laughs> เป็นการใฝ่ฝันที่โคตรกระจอกโอเค แล้วไงครับมันเอายากเอายากนะครับบอกเลยครับเอายากมากการจะเอาข้ามมาอีกเกาะเนี่ย นะลำบากลำบาก แต่เราก็เอามาได้ครับ แล้วก็ต้อง save ก่อนครับบอกเลยขืนไฟดับมารู้เรื่อง ไฟดับแล้วลืม save นี่โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรโคตรทรมานครับ โอเคมาดูการ craft นะครับ อะไรเนี่ยแอนตี้ไวรัสออกไปไวรัสเด็กจะแล้วเอาถังมาทีเดียวแป๊บหนึ่งนะครับมันขึ้นเตือนอะไรไม่รู้ ออกไปกูมองไม่เห็น นี่ถังครับแล้วก็ใช้แคมป์ไฟหนึ่ง เฮ้ย อ๋อเสียงเราหนาว เนี่ยมันมีนี่ขึ้นค่าความหนาวมาแล้วคู่ โอเคครับจุดไฟก่อนระหว่าง กำลังทำการ craft เอ้ยใช้เตานี้ได้ป่ะ ใช้เตานี้ได้เปล่าครับ มานี่สิลากมา ติดไว้ เตานี้ได้เปล่าคือถ้าเกิดเราอยากจะ craft เนี่ยนะครับเราต้องลากให้ทั้งสองสิ่งนะมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วเราถึงสามารถ craft ได้ครับ ถังก็นี่ไงครับถังหนึ่ง เอ้าแล้วทำไม craft ไม่ได้ครับ หรือว่าต้องมาฟิวชั่นกันก่อน ฟิวชั่นกันเงี้ยเหรอโอ้โหต้องแบบติดกันเลยครับมันถึงจะสามารถ craft ได้โอ้ยหอยหลอด แป๊บนึงไว้นึง อย่างนี้เลยครับ เย้ ได้แล้ว ที่ย่างเนื้อจะได้ไม่ต้องเอามาตั้งย่างเองครับเพราะมันจะไหลนะครับเนื้อมันจะไหลลงอ่ะแล้วแม่งจุดแป๊บนึงไฟแช็ก ถือก่อนนะครับทาถูหนาวแล้วเนี่ย ทาถู ปากสั่นแล้ว เร็วๆเลยซาร่า โอ้ โอ้ติดแล้ว บูชาไฟมากนะตอนนี้ บูชาถัง <laughs> โคตรบูชาถัง โอ้ยแล้วมันก็อยู่ในอุ้งมือเราครับอุ้งมือเอาไม่ใช่ ในอุ้งบ้านนะอุ้งบ้าน ผิงไฟก่อนครับ ให้ความหนาวมันลดลงก่อนแล้วค่อยนอนหรือว่านอนเลย เอาไปทิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวของมันรก เอาไปว่านอนเลยแล้วกันนะครับ สลีปตื่นมาตีเท่าไหร่วะลืมดูเวลาโอเค ก็น่าจะตื่นสักประมาณตีสี่ตีห้านะฮะ เฮ้ย7 โมงเช้าเลยเว้ย เอ็งนอนตื่นสายเนี่ย ไฟก็ยังไม่มอดครับลืมดับด้วย ชิบหายแล้วมันกินฟืนไปฟรีเลยอย่างนี้ ค่าความหนาวน่าจะลดลงโอเคครับหายไปแล้ว ดับไฟครับเพิ่งมาดับ หอยหลอด นะ โอเคหิวน้ำครับกินเนื้อก่อน โอ้ยล่องลอยจุงเบยอ่ะ ไม่ใช่เนื้อนั้นมุกนี้จะได้อีกนานไหมเนี่ย ถามตัวเองครับเฮ้ยฝนตก ฝนตกนี่มันจะมีข้อดีหลายอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดเราปลูกผลไม้เนี่ยนะครับมันก็จะเติมน้ำให้เองนะครับเติมน้ำเนี่ยนะถ้าเกิดมันลดใกล้ๆหมดนะครับมันหรือว่าลดไปหยด2หยดเนี่ยนะครับ มันก็จะเติมน้ำให้เองนะครับแล้วก็ไอ้นี่เนี่ยมันก็จะเติมให้ไวด้วยนะครับไอ้น้ำเนี่ยไอ้น้ำที่เรากรองจากใบไม้อะนะครับ มันก็จะเติมให้ไวด้วยนะครับเพราะงั้นฝนตกก็ถือว่าดีนะครับเป็นผลดีมาก ในการติดเกาะด้วย อุ้ย รู้สึกลมแรง รู้สึกพายุเข้า เสียงลมครับ อ๋อ นี่ไง ผมจำได้แล้วว่าเขาจะเพิ่มเสียงซาวมาด้วยนะครับ เสียงซาวพายุ โอเค ผมต้องรีบไปตัดไม้ก่อน <laughs> ขวาน วันที่27โอ้โห รอดได้นานมาก มันมีบอกวันด้วย เพิ่งเคยเห็น อุ้ย ฟ้าร้องแล้วครับ เฮ้ย เริ่มร้อนแล้วเนี่ย โอ้โห holy shit โอ้ มีฟ้าผ่าด้วย <laughs> อัปเดตใหม่ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศนี่หลอนมากเลยครับ โอ้โห ดูซะก่อน บรรยากาศนี่ใช่เลยครับ สุดๆเลยครับ อัปเดตใหม่รู้สึกสมจริงมาก แป๊บนึง ขอตัดไม้ก่อน เอาไปทำหลังคาบ้าน เอาไว้เสร็จก่อน เอ้ย เอ้ย ฟ้าอย่าเพิ่งผ่าก่อนนะ เฮ้ย ขอทำบ้านให้เสร็จก่อน ขอให้ทำเสร็จแล้วก็อย่าผ่ากัน รีบตัด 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 เอ้ย พอดีหาขวานไม่เจอครับ เลยต้องใช้มาเชเต้ เก็บ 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 รีบไปเลยครับ ต้องรีบไปอยู่ในบ้านนะครับ กลัวฟ้าผ่า นูนน้ำได้หนึ่งหยดแล้ว ส่วนอันนี้ก็เต็มแล้วครับ นี่ครับ เต็มหลอดแล้ว อุ้ย เสียงอะไรครับ เสียงลมเหรอ โอเคครับ ครับ ครับ ไหนวะ ไหนวะ เอ้ย ต้องใช้ ค้อน อยู่นี่ เก็บ กด C อ๋อ กด C แค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ ถ้าเกิดกด C ครั้ง มันก็จะขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แบบไหนก็ไม่รู้ ค่อยลองแป๊บนึง วางหลังคาบ้านก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมุน โอเค อย่างนี้ หลบในบ้านครับ หลบในบ้าน แล้วก็ตอก ตอก ตอก เอ้ย เอ้ย เสร็จแล้ว ว่าทำไมน้ำมันยังหยดเข้ามาได้วะเนี่ย มันดูแบบ มันดูยังเปียกๆนะครับ ยังแฉะแฉะแล้วตอกยังไม่เสร็จครับ นี่ก็ตอกเสร็จแล้วนะ หลังคาเหรอ อุ้ย แถมดูคลื่นครับ ดูคลื่น รู้สึกคลื่นจะ โอ้โห มาแรงครับคลื่น อยากไปล่องเรือจัง อะทุย ล่องเรือแต่กูตายดิ เนี่ยดูดิครับ คลื่นมันแบบ มรสุม สุดยอด แต่ว่านะ ยังไม่อยากยุ่งครับ ไอ้คลื่นมรสุมเนี่ย คือผมกลัวว่าออกไปแล้วแม่งอาจจะเกิดอาการช็อกตายซะก่อน โอเคครับ หลังคาบ้านผมว่าจะคราฟแบบนี้แล้วนะครับ แบบดินเผาเนี่ย รู้สึกพลาดแล้ว นะครับ พลาดไปนิดหนึ่ง ไม่นิดแอะ คือถ้าผมคราฟแบบดินเผาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าน้ำมันจะย้อยมาอีกหรือเปล่านะครับ คือผมอยากให้ภายในบ้านเนี่ยกันฝนได้แบบ 100% นะ <laughs> มันจะได้ดูแบบนะ อบอุ่นหน่อยครับ เวลาฝนตกอะไรเงี้ย นี่ครับ เรามีไอ้ ก้อนดินเหนียวเนี่ยนะครับ2ก้อน craft ได้2อันนะครับก็คือเอาตรงไหนดี ตรงนี้ก่อนแล้วกันทำลายทิ้งได้ป่ะทำลายทิ้งได้ เอ้ย จะหลุดหมดแล้วเอาโครงออกไปเรามาทวงไม่เอา ไม่ก็ฟ้าผ่าจังเลยใจเย็นดิพระเจ้าจะลงโทษเลยเนี่ยให้กูมาติดเกาะแล้วยังฟ้าผ่าอีกโอ้โหมาเป็นบล็อกอย่างนี้เลยเหรอ โมเด็มกำลังสร้างของอะไรเงี้ยครับไอเนี่ยนะแปลว่าเป็นแผนในการวางของอ่ะ โอเคช่างมันแล้วค้อนจะทิ้งไปทำไมวะเนี่ยลืมไปเลยครับ ฟ้าไม่งงเงครับ ร้องชิบหายเลย โอเคแป๊บนึง เนี่ยลองอีกแล้ว ไอ้นี่ อ้าว ก็นี่ไง อ๋อใช่ใช่ใช่ ต้องอยู่ใกล้ๆไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยครับในการสร้างของอ่ะ ใช่ครับนี่ <laughs> แล้วก็ตอก เอ้ย อะไม่ต้องกระโดดก็ได้ตรงนี้ตอกถึงอยู่ ปัก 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 มันก็ยังมีน้ำย้อยนะ แต่ว่าแบบนี้ผมว่ามันดูสวยกว่านะครับแบบนี้เนี่ยมันจะดูแบบมิดชิดกว่า อันนี้ก็ทำลายทิ้งเลยแล้วกัน ไหนก็เหลืออยู่อีกชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยเหลือชิ้นเดียวแล้ว เอาไว้ครบไปเลยครบสูตร แล้วก็คราฟ เอ้าก็ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆก็ได้นี่หว่าไม่ต้องอยู่ใกล้ๆไอ้บล็อกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ มันก็คราฟได้นี่ สงสัยเราต้องเก็บก่อนแน่ๆเลยครับต้องเก็บไอ้บล็อกนี้มาครับไอ้ก้อน brick อ่ะ หมุนนี่ครับหมุน แล้วก็วาง ไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ยโอ้ย แล้ว <laughs> ให้ฝนหยุดตกพอดีโอ้โหตลกร้าย กะจะลองดูว่าฝนมันจะยกไว้มาอีกหรือเปล่าถ้าเกิดเราสร้างครบอะไรเงี้ยครบ2ด้าน นะก็น่าจะย้อยอีกครับเนี่ยดูดิ ช่างมันก็โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ